คนเราเนี่ยนะคะ ถ้าจะผิวสวยอย่างเดียวไม่ได้ สุขภาพต้องดีด้วย เพราะฉะนั้นผิวจะสวยต้องสุขภาพดี มาจากภายใน มันถึงจะเปล่งประกายมาให้เห็นว่าภายนอกฉันเป็นยังไง มาหลบหลบซ่อนๆไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากภายในถึงจะเปล่งประกายให้ดูว่าผิวฉันสวย ฉันต้องโชว์ ฉันต้องบอกกับทุกคนว่าของของฉันดี โอ้ยรสชาติเหรอ พี่เนี่ยลองชิมมาทุกสิ่งทุกอย่างนะ ข้อสำคัญของพี่เนี่ยวราโน่เนี่ย ไม่คาว ดื่มง่าย แก้วเดียว ชงทีเดียว คน3ทีเท่านั้น ดื่มเลยสบาย รสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวหวานอร่อย ไม่คาวเลย ใครบอกคอลลาเจนคาวของพี่ไม่คาวค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เลือกสิ่งที่ใช่
ช็อปสิ่งที่ชัวร์เลือก You Shopping TV
เลือก You Shopping TV จอยเยนีสีเพนค่ะ
เอิร์ธสันนิธิสุขนันท์ครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ You Shopping TV ครับเจอหน้าเราสองคนต้องมีสิ่งพิเศษมาแน่นอน
ค่ะ นี่เลยตรงหน้าของเราเลยค่ะ Varano Blink ค่ะ
ครับผมนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าผิวสวยสุขภาพดีซองเดียวจบได้แน่ๆเลย
ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีชีวิตของเราสองคนก็ใกล้จะจบแล้วเหมือนกัน
ใช่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
โอ้
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะเราสองคนยังอยู่นะคะ
ค่ะ พอได้ไหมคะกับการเปิดรายการของเราสองคน
มันได้มากเลยค่ะ
ถูก
พอแล้วครับ
พี่จอยพี่เอิร์ธ
ค่ะ
ผมนะครับ ก็เห็นแบบในช่วงกำลังว่างๆพอไฟมามัน
เออ
ปึ๊บเข้ามาเอง
ก็เลยมาเอง
คือกำลังแอบไปชิม
เลย
Varano Blink นิดเดียวเอง พี่จอ
ค่ะ
อ๋อ
ยพี่เอิร์ธเข้ามา
เข้ามา
สวมเวที
คือมองผ่านมาแล้วรู้สึกได้เลยนะคะท่านผู้ชมว่าแบบโอ้โหความบิงความไบท์ทั้งคู่เนี่ย
ค่ะ
อืม
เรานี่คือไปอยู่ทางนู้นเลยค่ะ
โอ้ยไม่หรอกแป้งโก้ก็บลิงก์อยู่
โอ้ ย
ใช่แล้วค่ะ แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ชม VTR ไปนะคะของพี่ไก่วรายุทธ
ค่ะ
ครับ
อันนี้พี่ไก่ก็คือจะทำร่วมด้วยกับคุณพี่ด้วย
ใช่ค่ะ
จริงๆ เป็นบอสใหญ่ครับ
อ๋อ
บอสใหญ่
และเห็น
คือให้ส่งลูกน้องมาสองคนค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าเป็นคนที่ดูในเรื่องของรสชาติด้วย
ครับผม
แล้วก็ดูในเรื่องของสโลแกนด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกต้อง
สโลแกนของ Varano คืออะไรคะพี่จอย
นี่เลยค่ะ ผิวสวยสุขภาพดีซองเดียวจบค่ะ
โอ้
ครับผม
Blink Bright Blaze
เออ
ถูกต้องก็มาจาก
นั่นเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
3B ตรงนี้ด้วยนะครับ พี่ไก่เขาเป็นคนตั้งสโลแกน
ค่ะ
Blink มาแล้วอย่างแรกนะครับ
ค่ะ
ก็คือสรรพคุณเด่นสุด
ค่ะ
ของ Varano Blink ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ค่ะ มีออร่าบริง
ถูกต้องครับ
ใช่
ค่ะ
ผมนะครับ Bright ด้วยเพราะ
ค่ะ
Blink อย่างเดียวก็ไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยความสั่งสว่างใสเนี่ยมันต้องแบบสุขภาพดีด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้อง ค่ะ
ค่ะ
จะมาขาวแบบเป็นกระดาษ
อืม
A4 ก็กระไรอยู่
อยู่ดีๆขาวมาอย่าง
ใช่
ถูกต้องใช่ครับ
เดียวโดดๆไม่โอเค
ค่ะ
ผมนะครับแล้ว
ค่ะ
สมัยนี้
ก็ปิดท้ายกับคำว่า best best ก็คือเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาจากวัตถุดิบที่ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็เป็นแหล่งที่ดีที่สุด
โอ้โ
ว้า
ก็เลย
หนี่แหละ
ว
มากลายเป็นตรงนี้
เบสเลย
เพราะ
ใช่
ถูกต้อง
ฉะนั้นนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่คุ้นหน้าคุ้นตาทั้งพี่จอยเรนีนะคะแล้วก็พี่เอิร์ธต้องทราบอยู่แล้วนะคะว่า
ค่ะ
Varano Blink เนี่ยเคยมา รายการของเราแล้วหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
ค่ะ
แต่ว่ามีคุณผู้ชมนะคะให้ความสนใจแบบท่วมท้นมากๆนะคะถือว่าเป็นสินค้าระดับ
ค่ะ
high-end ของช่องเราเลยวันนี้เราเลยมาตอกย้ำนะคะกับแบรนด์คุณภาพ
ถูกต้อง เรียกร้องกันมา
กับโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ต้องบอกเลยค่ะว่าคุ้มกว่าเดิมแน่นอน เดี๋ยวเรามาฟังกัน
Varano Blink ครับผิวสวยสุขภาพดีซองเดียวจบครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยยับยั้งการเกิด aging effect ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นผิวหนังเหี่ยวย่นขาดความชุ่มชื้น ไปจนถึงเกี่ยวกับเรื่องของข้อกระดูกนะครับแล้วก็ความชุ่มชื้นของดวงตาด้วย กระบวนการหลักๆนะครับก็คือเพิ่มสาร antioxidant และก็เพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายทั้งทางตรงและทางอ้อม Varano Blink ครับนอกจากจะให้สุขภาพผิวที่ดีขึ้นแล้ว ยังช่วยให้คุณมีสุขภาพกายที่ดีด้วย เพราะว่า Varano Blink เลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากแหล่งที่ดีที่สุดรวมกันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวในซองเดียวครับ
และโปรโมชั่นพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ซื้อ 1 กล่องค่ะ มี 20 ซองนะคะ แถมให้อีก 10 ซอง ทานได้ 1 เดือนค่ะ จากปกตินะคะ 3,720 ค่ะ ลดเหลือ 1,850 บาทเท่านั้นนะคะ และโปรโมชั่นค่ะ 2 กล่องนะคะ 40 ซองค่ะ แถมให้อีก 1 กล่องใหญ่ไปเลยนะคะ เป็น 20 ซองรวมแล้ว 60 ซองทานได้ 2 เดือนค่ะ จากราคา 7,440 บาทนะคะ ลดเหลือเพียง 3,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ โทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 025415833 ย้ำนะคะ 025415833 เลือกสิ่งที่ใช่ช็อปสิ่งที่ชัวร์เลือก U Shopping TV ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าอาหารเสริมของเราเนี่ยแตกต่างจากอาหารเสริมตัวอื่น
ค่ะ
ๆ ที่มีในท้องตลาดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีพระเอกของเราเลยเนี่ยคือตัว astaxanthin
อืม
อื
ว้าว
ค่ะ
ม
ที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้จักนะว่า astaxanthin เนี่ยมาจากสาหร่ายแดง
ค่ะ
ครับผม
สาหร่ายแดงใช่หลายๆ
ค่ะที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง
ดูมาหลายๆที่คืออะไรก็แบบสาหร่ายแดงสาหร่ายแดง่สาหร่าย
ใช ใช้
ค่ะ
แดงกัน
แต่สาหร่ายแดง
แต่ว่าวันนี้
ทุกอย่าง
ใช่
ของ Varano Blink เนี่ยพิเศษกว่านั้น
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
ตรงไหนคะพี่จอย
ใช่แล้วคือเราไม่ได้มาจากสาหร่ายแดงนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เรามาจากตัว krill oil
อื
ซึ่งตัว krill เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับกุ้งตัวเล็กๆแต่
ม ค่ะ
บ้าน
อืม
ว่ามันอยู่
เราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าเคยแต่จริงๆแล้วมันก็
เคยใช่
เคยอ๋อ
ไม่เชิงหรอกมันเล็กกว่านั้นอีก
อื
มันเป็นพันธุ์เดียวกัน
คือเล็กลงไป
ม
ครับผม
เลย
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันมาจากมหาสมุทรแอนตาร์กติกค่ะ ก็คือ
โอ้โ
ค่ะ
ตัว
ห
krill oil นะคะเขาจะมีสาร
ค่ะ
astaxanthin ที่สูง
อือหือ
และดีกว่าสาหร่ายแดงที่ว่ามันมาจากธรรมชาติ
ครับผม
คือเราจับมาจากมหาสมุทรแอนตาร์กติก
ธรรมชาติ
แล้วก็สกัดภายใน 24 ชั่วโมงเพื่อให้ได้ astaxanthin ที่เข้มข้นมากๆ
นี่
อือ
ค่ะ
แล้วถามว่า astaxanthin ดียังไงเนี่ยคือเขาจะเป็นสารที่มีความต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในโลกตอน
หือ ค่ะ
ถูกต้องครับผมนะครับก็มีเอกสารเป็นการเคลมมาจากประเทศ
นี้ค่ะ อืม
ค่ะ
ที่เขาใส่ใจเรื่องราวของสุขภาพ
อือ
ค่ะ
ค่ะ
หือ
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นทางออสเตรเลียแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งตัวแอสตานะครับบางที่เขาก็จะทำเป็น
ค่ะ อือหือ อือหือ
QR สกัดเป็นแคปซูล
อื
อ๋
แล้วก็จะกิน
ใช่
ม
อ
แบบนั้นแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของความคาวกิน
อือหือ
อืมอืมอืมค่ะ
ลำบากคือบางคนกินเข้าไปแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบฉันหายใจออกมายังมีกลิ่นเลย
ค่ะ
ใช
เหมือน่กิน
อืม
คือมาแบบเข้มข้นไป
กะปิเงี้ย
เหม็น
ว้
เลยอะไรอย่างงี้
มันก็จะแบบนั้นคือนอกจากเรื่องราวของผิวเดี๋ยวจะบอกให้
าว
ค่ะ
ฟังว่ามันจะดียังไงแต่ว่าเรื่อง
ใช่
ว้าว
ของสุขภาพดีเนี่ยอยากจะให้หลายๆคนมองในเรื่องของระยะยาวบาง
ค่ะ
ค่ะ
คนรับประทานไปแล้วนะครับคอลลาเจนอะไรเงี้ยครับแค่อย่างเดียวผิวสวยได้
อืม
อ่าใช
อะ
แต่อาจจะแค่
่
ฮะ
เดือน2เดือนแต่ว่าลึกในระดับเซลล์
อือ
ค่ะ
แอส
นี่ไง
หือ
ตาแซนตินช่วยได้พูดง่ายๆคือถ้าเป็นร่องรอย
ว้าว
อ่าใช
ตื้นๆคอล่
ใช่
อือหือ
ลาเจนพอช่วยได้
หนังเหี่ยวย่นความชุ่มชื้น
ค่ะ
ค่ะ
สุขภาพนะคะ โรคภัย สายตามาด้วยเหรอคะพี่จอย
ถูกต้องมา
ใช่
พี่เอิร์ธ
ครบเลยครับผมเพราะว่า
คือจะ
กระดูกด้วย
ช่วยดูแลถึงระดับเซลล์ไง
ค่ะ
ว้าว
คือส่วนเป็นการแบบว่าชะลอเซลล์ของเราให้แก่ช้าลง
อือ
อ๋
เพราะว่าเขามีสาร
หือ
อ
ต้านอนุมูลอิสระ สูงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่านะ
โอ้โฮ
6,000 เท่าโอ้โห
คือหลายคนทานวิตามินซีป้องกันหวัดแต่นี้ดีกว่า 6,000เท่า
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือจะป้องกันโรคในระยะยาว
ผม
เช่น
ค่ะ
อือฮึ
โรคมะเร็ง โรคเบาหวานโร
ค่ะโอ้โ
อืม
คความดันแล้วคือ
ห
โอ้โฮ
ตัวไอ krill oil เนี่ยเขาจะมีโอเมก้าที่สูงมากๆสูง
ค่ะ สูงมาก
อืม
กว่าโอเมก้าจาก fish oil หลายคนกิน
อือ
fish
ค่ะ
ฮึ
oil เพราะฉะนั้นกินโอเมก้าเนี่ยจะช่วยเรื่องสมอง
ใช่
อือ
เรื่อง
สมอง
ฮึ
หัวใจเรื่องหลอด
ใช่
อือฮึ
เลือด แล้วผู้หญิงเนี่ยคือถ้าเกิดมีอาการปวดประจำเดือนนี้ก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ช่วย คือจะเห็นผลจากตัวเองชัดเจนด้วย
คือว่าคุณผู้ชมไม่ได้ดีแค่ว่าคุณจะผิวสวย
โอ้โฮ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสุขภาพของคุณนี่คือแบบถูกต้อง
ก็จะดีด้วย
ซึ่ง
เลย
ด้วย
คำว่าดีจริงๆ
ตามมา
ส่วน
มันต้องดีจากภายในไง
หมดเลย ใช
ใช่
เราก็เลยอยาก
่
ไหมคะ
ให้เป็นแบบนั้นอยากให้ดูแลสุขภาพในระยะยาว
อืม คุณผู้ชมต้องสังเกตดูง่ายๆเลยนะคะพี่จอยนิรณีและพี่เอิร์ธ
ค่ะ
ครับ
อยู่วงการมานานแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนส
นั่นไง
<laughs> นี่ไงนี่ไง
ตาร์ฟ เหมือนสตาร์ฟไว้อยู่จุดเดิมจริงๆพีู่
ถ ก
จะ 20 ปีแล้วค่ะ
จอยหนูเห็น ใช่ไหมเห็นพี่จอยแบบว่าบ้านไทรทอง
<laughs>
ครับ
อ่า
สมัยนั้น
ผมอุ้ยขนาดนั้นเลย
ใช่คือสมัยนั้น
จริงค่ะ
อุ๊ยเดี๋ยว
คือ
ครับผม
นะ
เปียสองข้าง
จริงค่ะ
และจริงๆจะบอกว่าไม่ใช่แค่เราสองคนครับต้องดู
คน
ค่ะ
บอสใหญ่ของเรา
พี่ไก่
โอ้
โอ้พี่
พี่ไก่
พี่ไก่
ค่ะ
วรา
วรยายุทธ
ไก่
ยุทธ
อัน 60
บอก
ถูก
แล้วนะคะ
เลย
ครับผมนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นมาจากพี่ไก่พี่ไก่เป็นคนดูแลตัวเองมาก
อืม
ค่ะ
แล้วก็รับประทานวิตามินเอาเป็นว่ากินวิตามินอิ่มอ่ะไม่ต้องกินข้าว
มาก อื
ใช่
เขาก็เลยเป็นไอ
ม
คือ
เดียเริ่มต้นว่าทำยังไงมันสามารถแบบให้จบง่ายๆ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นผสมน้ำเลยได้ไหมมันก็เลยเป็นไอเดีย
อือฮึ
อืม
พี่จอยก็เลยทำการบ้านต่อเนื่องเอาเลือกตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นแล้วในเรื่องของรสชาติ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
พี่ไก่นะเป็นคนกินน้ำเปล่าบางทียังแบบว่ารู้สึกแบบผะอืดผะอมเลย
ไม่อยากกินใช่
ใช
อืม
หลายๆคน่คือแบบเป็นโรคที่แบบไม่ทานน้ำเปล่าคือจะ
ไม่อร่อย
อะฮะ
ไปก็ต้องขอแบบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำเปล่า
อือหือ
ค่ะ
มาทาน
ครับผมแต่ว่านะตอนนี้นะกระแสสุขภาพมา
ใช
อะฮะ
อนุ่มูลอิสระรอบข้างมากินน้ำอัดลมเยอะๆก็ไม่ดีชา
ค่ะ ใช่
ถูก
เขียวก็น้ำตาลเยอะ
ใช
กาแฟก็ไม่ดี
นะค่รับ
ถูก
ถูกต้อง
อือ
ค่ะ
ครับผม
ต้อง
ฮึ
มากไปก็ไม่ดีพวกสิ่งเหล่านั้นแต่ว่าเนี่ยเราก็คัดสรรสิ่งที่เป็นธรรมชาติออกมา
ค่ะ
อื้อฮือ
แต่ว่าเราไม่ใช่มีแค่ astaxanthin แต่ว่าเรามีส่วนผสมอื่นๆด้วย
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่มีอะไรบ้างพี่เอิร์ธ
ครับผมนะครับเพราะอย่างที่บอก
มีส่วนผสมอื่นๆอีกตั้ง8ชนิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอย่างที่
ค่ะ
ว้าว
บอกครับว่า astaxanthin มาจากคริวเนี่ยถือเป็นพระเอกและ
ค่ะ
พระเอกเลย
นางเอกนำหลักแต่
นี
โอ้โฮ
ว่าหลายๆคนก็บอกว่ามันต้องมีเรื่องราวของความสวยงาม
่
อือฮึ
แล้วก็มีคอลลาเจนด้วย
ว้
ค่ะ
ซึ่งของเราเป็นคอลลาเจนแบบว่าเปปไทด์
าว
type 1 ครับผมซึ่งลักษณะของมันเหมือนแบบเซลล์ของร่างกาย
ค่ะ อือฮึ
เนื่องด้วยนวัตกรรมสมัยก่อนมันก็จะมีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะไม่ขนาดนี้
อืม ค่ะ
อือ
อัน
ค่ะ
ฮึ
นี้คือพอมันเหมือนกับร่างกายของเราเหมือนเซลล์ของเราเข้าไป
ค่ะ
ค่ะ
ปุ๊บมันไปเติมเต็มได้เลยทันทีไม่
อื
แล้วโมเลกุลเล็ก
ต้องไปรอสภาพ
ม
ด้วย
ถูกต้องครับผมนะครับแล้วตะกี้ที่คุยกันบอกว่าแบบ
เนื่องด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้หอมรับประทานง่ายตะกี้แอบไปชิมมา
ใช่แอบไป
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับผม
ชิม
ค่ะ
ใช่
ใส่อะไรเติมนะเราใช้ acerola cherry
อือฮึ
นี่ไง
ค่ะ
ซึ่งพอมันเป็นเชอร์รี่
ถึงว่ารสชาติมันเป็นแบบ
ถ้าเป็นคนที่ชอบทานอยู่แล้วจะรู้เลูยว่ารสชาติขึ้นมาก
ถ ก ถูก
มันหอม
ใช
ต้อง
เนอะ
ใช
หอมแบบเปรี้ยวอมหวานอร่อย
หอมรั่บป่ระทานง่ายซึ่งนอกจากความหอมแล้วเนี่ยสรรพคุณเขาก็มี
ค่ะ
แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระมาทับ
อืม ค่ะ
double เข้าไปอีกใช
เพิ่มไปอีก
เพิ่ม่ไปอีก
โอ้โฮ
เพราะมันก็ถือว่าเป็นจริงๆแล้วเหล่าเชอร์รี่อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
superfruit นะ
อือ
ถูก
ค่ะ
ต่างชาติ
ต้อง
ฮึ
ก็พยายามรณรงค์บอกว่ากินเถอะกิน pure ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเชอร์รี่บ้านเราไม่ได้หาง่ายๆ
ค่ะ ใช
แพงมาก
อ่าใช่แล้วแพง
่
เลยอ่ะ
คือบอกเลยว่าแพงมากบางทีแบบ
ใช่
<laughs>
จะซื้อดีไหมก็นะ
ใช่
จะซื้อสักโลนึงกินได้ลูกเดียวพอ
ทานไม่หมดก็แบบ <laughs>
ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสรรพคุณเนี่ยเดี๋ยวให้พี่จอยกับพี่เอิร์ธเนี่ยพักหายใจแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยน่าจะรู้สึกเหมือนน้ำหวานแล้วว่าอยากจะทราบจริงๆว่าโปรโมชั่นของ
ค่ะ
Varano Blink ในรอบนี้เนี่ยจะมามอบสิทธิพิเศษอะไรให้คุณผู้ชมเพิ่มอีกนะคะวันนี้พี่เอิร์ธกับพี่จอยก็เลยบอกว่าจัดโปรโมชั่นให้เลยละกันนะคะกับโปร1กล่องนะคะมี20ซองแถมไปเลยอีก2กล่องเล็กนะคะเป็น10ซองทานได้1เดือนนะคะรวมมูลค่ากว่า
ถูกต้อง
3,720 บาทแล้วยังลดให้อีกนะคะ
ค่ะ
ใจดีลดเพิ่มให้อีกนะ
ค่ะ
เหลือเพียงแค่ 1,850 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โห
เป็นโปรเซตแบบ 1 เดือนนะคะโปร
ค่ะ
2 เดือนค่ะ 2 กล่องนะคะพี่จอยบอกว่าไม่พอแถมไปให้เลยอีก 1 กล่องนะคะจากปกติราคา
อืม
7,440 บาท จ่ายเพียงแค่ 3,500 บาท คุณผู้ชมอย่าพลาดเลยค่ะ รีบโทรกันเข้ามา
ใช่แล้วค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะที่ 02-541-5833 ค่ะ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ 02-541-5833 ค่ะ คุณผู้ชมก็จะสวยสุขภาพดีจบได้แค่เพียงแค่ซองเดียวเท่านั้นค่ะ
ครับผมนะครับแต่ว่าก็แอบกระซิบด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็โทรมาแบบจำนวนจำกัดครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี
เพราะไม่งั้นเดี๋ยว่
อืม
บอสใหญ่เราว่าเราสองคนแอบมาลดราคากันขนาดนี้
คือลดครึ่งราคา
คือจะบอ
คือ
เลยอ่ะ
กว่าโปรนี้เนี่ยเพิ่งจะมานั่งคุยกันเมื่อสักครู่นี้
ถูก
ใช่
ถูก
เอง
ค่ะ
ครับถูกครับเพิ่งเคาะกันเลย
นะเพราะว่ามีคนที่แบบว่าให้การตอบรับแบบดี
ใช่
ค่ะเพราะฉะนั้น
มาก
แล้วน้อง
ขอแค่40 สายแรกค่ะ
ค่ะ
ๆโอ
อ่า
40 สาย้แรกนะคะ
ย
ค่ะ
โอ้โห แล้วต้องบอกนะว่าโปรอันเนี้ยคือลดไปเลย
ค่ะ
50%
ถูก
โอ้โห
คุณจ่ายเพียงแค่ครึ่งเดียวแต่รับเต็มๆผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เด
ครับ ปาดเหงื่อเลยครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมที่เคยซื้อ
้
Varano Blink ของเราเนี่ยน่าจะแบบรีบโทรกันเข้ามากันใหญ่เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่านอกจากที่จะผิวสวยสุขภาพดีซองเดียวจบจากภายในสู่ภายนอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาทราบกันต่อดีกว่าว่าสรรพคุณเนี่ยมีอะไรเพิ่มอีกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าคือโดยพื้นฐานทำมาจากตัวเองค่ะตัวเองเป็นคนผิวแห้งเพราะฉะนั้นก็จะใส่ไฮยาลูโรนิกเข้าไปเพื่อที่
ค่ะ อืม
ครับ
จะให้ผิวมีความชุ่มชื้นแล้วเขาก็จะไป
ชุ่มชื้น
นี่ไง
ทำงานร่วมกับคอลลาเจนคือถ้าเกิดทาแล้วรับรองเลยว่าประมาณสักแบบ2อาทิตย์คนจะต้องทักว่าทำไมผิวเปลี่ยนไปทำไมผิวลื่นขึ้น
ค่ะ
2 อาทิตย์เลยนะคะพี่พลอย
ชุ่มชื้นขึ้นจริงๆรู้สึกเลย
คือ 2 อาทิตย์นี่คือเห็นเรื่องผิวเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบางคนจริงๆมันแล้วแต่พื้นสภาพผิวด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
บางคนสัปดาห์เดียว
โอ้
จริงแล้วแต่เลย
จับปุ๊บชัดเจน
โห รู้เลย
ว่าทำไมผิวมันเปลี่ยนไปอะค่ะแล้วก็อีกหนึ่งตัวคือคนที่ทานอาหารเสริมจะรู้ว่า
อืม
CoQ10 เนี่ยเขาเป็น
อือหือ
แหล่งพลังงานให้กับเซลล์เพราะฉะนั้นคือจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นใครที่เป็นสิวสิวจะดีขึ้น
อื
ทนต่อ
อืม
ม
แสงแดดมากขึ้น
นี่ไง
ครับผม
ร้อนแบบนี้ทำให้แบบว่าไม่ผิวแบบไม่ไหม้ไม่
ครอบคลุม
ไม่
แบบไม่
ค่ะ
เบิร์น
แดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่
โอ้โ
ครับผม
า
ห
คือทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวหรือผิวนะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโอ้โหบางทีนอกจากทำงานตากแดด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บางคนก็อยู่ในห้องแอร์
อือ
ใช่
ห้องแอร์ทีนี้ผิวแห้ง
หือ
ถูกต้อง
กันไปอีก
ค่ะ
ที่แน่ๆส่วนมากนะตอนนี้ปัจจุบันทุกคนนอนห้องแอร์
นี่ไง
ใช่ไหมคะต้องมี
ถูกจริง
เพราะฉะนั้นแน่นอนเรื่องของความแห้งของผิว
ค่ะ
ๆค่ะ
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตแบบนี้ได้ไหมปิดท้ายไหนๆชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าวราโนซึ่งจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
คำว่า Varano เนี่ยมาจากวรายุทธ
อ่า
โอ้โห
อ๋อหรือว่าคุ้นๆนะของบอสเรานี่เอง
ว้า
เพราะฉะนั้นขออนุญาตให้คุณวรายุทธมาย้ำสรรพคุณปิดท้ายด้วยได้ไหม
ค่ะ
ว้
ได้
แล้วก็รวม
าว
เลย
ถึงตัวเขาจะบอกด้วยครับพี่ไก่จะบอกว่าตัวเองลองค้นสูตรมาและลอง
ค่ะ
ค่ะ
สูตรมาผลเป็นยังไงบ้าง
อือหือ
นี่ไง
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
นี่นะคะพี่บอกเลยไปลองชิมดูถ้าไม่อร่อยถ้าไม่เห็นผลถ้าไม่ดีจริงเอามาเคลี้ยงมาเคลี้ยงมาเคลี้ยงใส่หน้าพี่ไก่ได้เลยค่ะรับประกัน Varano Blink Blink จริงๆอย่างที่คุณคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่ามันจะดีขนาดนี้เชียวเหรอมาขว้างหน้าได้ถ้าไม่ดี
โอ้โห
โอ้โห
พี่ไก่การันตีขนาดนี้
ถูก
คุณวราบอกมา
ใช
บอกว่าถ้าสมมติว่าทานไม่ดีเนี่ยมาเฟี้ยงหน้าพี่ไก่เลยโอ้โหถ้าพูดขนาดนี้แสดงว่าต้องดีจริง
่ <laughs> ถูกต้อง
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะพี่ไก่เขาเป็นถือว่าเป็นผู้ใหญ่วงการแล้วก็
เขาปรุงสูตรเองเขาเลือกเองรสชาติเขาดูเองไปถึงโรงงานมาด้วยเนี่ย
ทุกอย่างเลย ดูหมดเลยโอ้โห
ใช่ไปมาด้วยกันคือจริงๆถ้าไม่ดีจริงเราสามคนก็ไม่ทำหรอกเพราะว่าเหมือนเป็นการเอาชื่อเสียงของเรา
ถูก ใช
โอ้
สามคนกา
่
โหใครจะมากล้าใช่
รันตีของด้วย
ถูกต้อง
ไหมคะ
ค่ะ
และยิ่งการันตีกันแบบนี้นะ
โอ้และที่สำคัญนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เคยทาน Varano Blink ของเราไปแล้วเนี่ยเป็นการตอบรับได้อย่างดีจากการที่บอกว่า
ค่ะ
U Shopping TV ของเราเนี่ย
ถ
ยอดูขายท่วมท้นจนต้องเรียนเชิญพี่จอยกับพี่เอิร์ธมาอีกรอบหนึ่ง
ก ใช่แล้ว
ยินดี
อันนี้
ค่ะ
เลยครับ
สำคัญมากๆนะคะหลายๆคนนะอาจจะบอกว่าแล้วรอบนี้ล่ะจะมีการทดลองชิมอี
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
กรอบหนึ่งไหมว่ารสชาติจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
อือหือ ชิมไหมครับ
ใช่ชิม
อยากจะ
ได้เลย
ค่ะ
ลองชิมจัง
ค่ะ
คืออยู่ตรงนี้
เลยพี่จอย
ขออนุญาตให้ชิม
รู้สึกแล้วว่าอยากจะลองริมชิมรสซะ
ใช่
ครับ
แล้วนี
ไหมคะ
ผม
คือต้องบอ่กว่าเราเน้นที่จะแบบว่าทานง่ายเพราะหลายคนจะไม่ยอมทานอาหารเสริมเพราะมีความรู้สึกว่า
ค่ะ ยุ่งยากใช
อุ๊ยทานยากกลิ่นคาวอะไรอย่างเงี้ย่นะคะแต่ว่ารับรองว่าของเราเนี่ยคือทานง่ายแล้วก็ได้กลิ่นหอมไหมคะ
ได้กลิ่นอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นแล้วนะคุณ
ทานง่ายละลายง่ายชงง่าย
ชงง่าย
นี่
ถูกต้องครับผม
ใช่แล้วขอพูดนิดนึงเพราะว่าบางตัวเนี่ยที่ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นแบบชงแบบนี้นะพี่เราคือกว่าจะคนกว่าจะละลาย
ค่ะ
อือหือ
เสียเวลา
ค่ะ
ใช่
นี่
คุณผู้ชม
แล้ว
นี่จริงๆแค่นี้ก็ละลายแล้วนะคะ
ดูนี่คือพี่จอย
ใช่ไหมครับจริงๆก็
โอ้โห
นี่เลย
คือเหมือนน้ำผลไม้
ค่ะ
อ่ะ
นะครับผมนะครับเดี๋ยวอันนี้สำหรับแป้งโกะบ้าง
แต่ว่าช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วย
ได้
ใช่แล้วอาค่ะน้ำหวาน
นี่นะครับ
ขอบพระคุณมากค่
ลองดูนะคะว่า
คือผิ
ะ
ทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
วสวยสุขภาพดีนี่ซองเดียวจบเลย
คุณผู้ชมค่ะคนไม่ถึง 5นาทีละลายหมดแล้วนะคะตอนนี้
อ่า
อ่ะคนเลย
Varano Blink นะคะต้องบอกเลยค่ะว่านอกจากที่จะช่วยในเรื่องของสุขภาพแล้ว
นี่ครับ
ค่ะ
ยังได้ในเรื่องของผลรวมมาที่ว่าผิวพรรณดีขึ้นสวยจาก
ถูกต้อง
ค่ะ
ภายในสู่ภายนอกรสชาติคุณผู้ชมยังไม่ต้องฝืนใจ
ครับ
โอ้โห
ทานด้วยเพราะอะไรที่มันดีต่อสุขภาพเราเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องทานยาก
ค่ะ
ใช่
แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะขอชิมกลางรายการกันอีกหนึ่งรอบนะ
ถูก
อ่
แล้วคือต้องบอ
คะ
า
กว่ามันเร็วมากเมื่อกี้ระหว่างที่น้ำหวานพูดพี่เอิร์ธคนคุณคะเสร็จแล้ว
ครับ
เออ
เป็นไงน้ำหวาน
<laughs>
ลองชิมดูเป็นไงบ้างคะรสชาติ
คือเหมือนทานน้ำผลไม้แล้วไม่รู้สึกเลยว่าเป็นการทานคอลลาเจนนะคะคุณผู้ชมสำหรับหลายๆท่านที่บอกว่าอุ๊ยเป็นซองชงอีกแล้วเหรอทำไมมันจะต้องเป็นซองชงขาวหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราดูดซึมได้ดีนะคะ
คาวหรือเปล่า
อืม
อืม
ในการชงนะคะจะดีกว่าเป็นแบบเม็ด
ค่ะถูกต้อง
ใช่
ใช่
นะ
ใช่
ครับผมถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้แหละครับผมนั่นก็คือแอสตาแซนตินเป็นตัวเดียวในโลกเลยที่ไม่เกิดการสะสม
ค่ะ
โอ้โห
เวลาเรากินอะไรก็ตามนะครับก็คือ
นี่ไง
ค่ะ
พวกเสริมทั้งหลายแหละไม่ว่าจะ
ใช่
ค่ะ
เป็นเม็ดเป็นซองเป็น
ค่ะ
ค่ะ
แคปซูลต่างๆนานาเขาจะบอกใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
ใช่ว่าตับขนาด
3เดือนอย่าเกินนานกว่านั้นนะมันจะเกิดการสะสมพักตับสัก1เดือน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช
ค่ะ
แต่ตัว่นี้ครับไม่เกิดการสะสมนอกจากไม่สะสมแล้ว
โอ้โห ค่ะ
ยังช่วยเป็นการเคลียร์
อือหือ
ตัวส่วนหนึ่งที่เราเคยกินแล้วด้วย
โอ้โ
ใช่
ว้า
แล้วก็คือ
ว
ห
นอกจากตัวนี้ค่ะต้องบอกว่าอย่างคอลลาเจนเราก็ใช้
ค่ะ
ค่ะ
10,000 มิลลิกรัมนี่คือเป็นปริมาณที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างเพียงพอคือเราจะแบบว่าไม่ให้มากหรือว่าน้อยเกินไปใ
อืม ค่ะ คือเราก็ไม่ได้ต้องการมากไปกว่านี้หรือว่า
ค่ะ
ช่
เกินกว่านี้ร่างกายก็ขับออก
มันยังไม่พอใช่คือหมายความว่าคือคุณผู้ชมบอกว่าโอ้ยฉันมีที่บ้านเขียนไว้30,000แต่
ใช่ว่าฉัน
ค่ะ
บางทีนะคะ
ค่ะ
เกินไปร่างกายก็ต้องเอาทิ้ง
มันก็ต้องขับออกใช
ครับ
อยู่ดี
ก็
ผมนะครับ
ถูกต้อง
เปลือ่ง
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะ
ใช่
ค่ะ
ครับเราผ่านอย.ครับแล้วก็อย.
ค่ะ
คำนวณมาแล้วเรียบร้อยว่าปริมาณอะไรที่เหมาะสมต่อร่างกาย
ค่ะ
ค่ะ
แม็กซิมัมใส่ได้เท่าไหร่เราตามมาตรฐานนั้นเป๊ะ
ค่ะ
คือเราคำนวณมาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่เราบอกคือเราทำเองเนี่ยคืออย่างแรกคือต้องไม่อันตรายคือต้อง
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปลอดภัยแล้วก็ต้อง
ปลอดภัย
เห็นผลอย่างชัดเจน คือเรา3คน
ค่ะ
อืม
test มาก่อนที่สินค้าจะออกแน่นอน อย่างตัวจอยคือจอย test มาได้จากตัวเองเลยคือตัวเองมี
test มาก่อนเลย
เป็นหลัก6 เดือนอ่ะ
ปัญหาใช่ค่ะในเรื่องของ
ค่ะ
อืม
แบบผิวแห้งเนี่ยเห็นชัดมากว่าจอยเป็นคนผิวแห้งคนผิวแห้งก็จะแพ้ง่ายเพราะฉะนั้นคือ
ใช่ ค่ะ
อืม
ด้วยสารที่มีไฮยามีคอลลาเจนมี
ค่ะ
ค่ะ
astaxanthin คือต้องบอกว่าสุขภาพผิวจอยแข็งแรงขึ้น
อือฮึ
นี่ไง
ในเรื่องของ
ว้าว
ประโยชน์ของร่างกายเลย
ผิวแห้งแล้วก็คือถ้าเกิดสำหรับทานนะคะคือหลายคนบอกเลยว่าสัก2อาทิตย์คนมาลูบผิวจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผิวลื่นคือมันไม่ใช่แค่หน้านะแต่
อื ม
ค่ะ
ว่าตัวเวลาคนมาจับเฮ้ยทำไมมัน
ตัว
ค่ะ
ลื่นขึ้นอันเนี้ย2อาทิตย์
อืม
อืม
รู้สึกได้เลยค่ะแล้วก็ในเรื่องของริ้วรอยเล็กๆเนี่ยคือ
ค่ะ
อือฮึ
ต้องบอกว่าเดือนหนึ่งคือเห็นชัดมากไม่ว่าจะเป็นเหมือนแบบหน้าผาก
อือฮึ รอยสิว
อ่า
ร่องแก้ม
รอยเหี่ยวย่นต่างๆ
ใต้ตา
อือ
ค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเล็กๆเนี่ยคือจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่า
ฮึ อือฮึ
กระชับขึ้น
2 เดือนใช่ค่ะถ้า2 เดือนแล้วคือริ้วรอยเนี่ยลึกๆจะดีขึ้น
อืม
อือ
แล้วก็
ค่ะ
ฮึ
ในเรื่องของความขาวคนจะทักเลยว่าทำไม
อือฮึ
ไบรท์
ขาวขึ้น
ค่ะ
มันเหมือนเป็นโบนัสเพิ่มขึ้นมาแล้วกัน
ไปทำอะไรมานะ
ใช่
สวย
อะไรอย่างเงี้ย
ดู
จากภายในสู่ภายนอก
ใช่ผิวใส
ถูกต้อง
อือฮึ
ขึ้นแล้วก็อย่างตัวเองเป็นคนที่สมมติมีผื่นหรือเป็นสิวจะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
รอยค่ะต้องบอกว่าทานแล้วว่าพวกรอยสิ
อือฮึ
รอยต่างๆดี
วดีขึ้น
ครับผม
โอ้โ
ขึ้นนี่ไงคุณ
อย่างเห็น
ฮ
นะครับก็
ได้ชัด
ผู้ชม
คือในเรื่องของการอักเสบของเซลล์นั่นเอง
เลย
อือ
แต่จริงๆ
ค่ะ
ฮึ
อยากจะย้ำแบบนี้ครับหลายๆคนมองว่าแบบเอ๊ะมันก็จะเหมาะกับสาวๆวัยรุ่นนะครับอยากจะ
ค่ะ ใช่
อ๋อ
ดูแลเรื่องของผิวพรรณแต่ว่า
ใช่
ค่ะ
ไม่
คืออ่ะ
เราอยากให้ดูในระยะยาวเรื่องของ
ใช
นี่
สุขภาพโดย
่
ไง
รวมครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรามี feedback จากลูกค้าชัดเจนมาก
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเรามาถามแรกๆว่ากี่วันเห็นผลอะไร
อืม ค่ะ
เออ
ก็บอกว่า
ค่ะ
ใช่
ประมาณสัก1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์แล้วแต่พื้นสภาพผิว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีลูกค้าหลายท่านครับ3วันกลับมาซื้อซ้ำแล้ว
อืม
โอ้โห
ก็กลับไปแจกในครอบครัวเลยนะตอนแรกเราก็เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรเขาบอ
ใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
กว่าชัดเจนมากจากอย่างแรกนั่นคือเรื่องของตา
อือฮึ ว้าว
ว้าว
จากเดิมเขาก็ต้องเป็นคนหยอดน้ำตาเทียมตลอด
ตานี่คือ
นี่ไงคือแบบตาแห้ง
เวลาไม่สามารถใส่คอนแทคได้เจอไฟเยอะๆแบบนี้เขาบอกว่ามี
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหไม่ได้เลย
บางคนนะเป็นช่างแต่งหน้าหนึ่งคน
อือฮึ
เขาเดินห้างยากมากเพราะเขาบอกว่าไฟมันเยอะมากมันแสบตาแล้วเขา
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
รู้สึกแสบมันจะต้องพกน้ำตาเทียม
ใช่บาง
ค่ะ
ค่ะ
คนคือแบบเป็นคนตาแห้งบางทีเล่นโทรศัพท์บ้าง
ใช่ใส่
ใช่
อยู่หน้าจอคอม
คอนแทค
อือฮึ
อ่าฮะ
บางทีก็แบบใส่คอนแทคเลนส์ไปอีกคือตาแห้งแล้วบางทีต้องแบบพกเอาละแบบหนึ่งหันหลังหยอดเป็นอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ ใช่
แล้วมันเสียบุคลิกนะ
แล้วเพื่อนแป้งโกะคือแบบเดินแบบแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วหันไปคือแบบ
ๆใช่ค่ะ
เสียบุคลิกมากครับผมนะครั่บซึ่งตัวนี้แหละครับเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้กับดวงตา
แอบหยอดใช
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับผมทางเภสัชและคุณหมอก็บอกว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตาเห็นชัดเจนเรื่องชุ่มชื้นขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของเซลล์
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของผิวเรื่องของ
ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
หน้าเรื่องของแขนมันจะไปหมด
นี่ไง
ใช่ไหม
คือเห็นชัดออกมาตาที่เราสัมผัสได้
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องผิวนี่คือคุณผู้ชมไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่า
ค่ะ
โอ้โฮเพราะฉะนั้นนะคะตัว Varano Blink เนี่ยบอกเลยนะคะว่าไม่ได้เหมาะแค่สาวๆนะคะกับผู้ใหญ่เนี่ยเราซื้อไปให้ท่านทานเนี่ยเหมือนเรามอบสุขภาพที่ดีให้กับ
มันต้องส่งผลกันแน่นอน
ใช่
ท่าน
นี่กำลังจะวันแม่ไงกำลังจะวัน
เหมาะมากเลยค่ะ
อ่าใช่
แม่
ใช่ไหม
ใช่
เออคืออย่างผู้ใหญ่คือนอกจากตาแห้งของพี่ไก่เขาบอกทำเลสิกนะคือต้อง
ค่ะ
ค่ะ
หยอดตาตลอดก็
อือฮึ
อ่าใช่
คือไม่ต้องหยอดเรื่องตาแห้งแล้วคืออย่างผู้ใหญ่อย่างที่บอกค่ะต้องทานโอเมก้าใช่ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ
เรื่องพวกหลอดเลือดสมองหัวใจ
ใช่
อือฮึ
อันนี้เห็นชัดมากๆเลยก็คือมัน
นี่ไง
โอ้โ
จะช่วยได้ดีกว่า fish
คือ
ฮ
oil อีก
หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะบางทีทานพวกนี้อาหารเสริมผิวดีอย่างเดียวหรือเปล่าขาวอย่างเดียวหรือเปล่าสิวหมดอะไรแบบนี้แต่ที่จริงสุขภาพคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
หัวใจตับทุกอย่างคือเราดูแลหมดเลยหลอด
หลอดเลือดหรือว่าใกล้ๆ
เซลล์ของ
เลือด
เมโนพอสใกล้ๆจะหมดประจำเดือนหรือปวด
ร่างกาย กาย
ค่ะ
อาการประจำเดือนเนี่ยก็คือจะช่วยได้ด้วยสำหรับ
ค่ะ
โอ้โห
ผู้หญิงนะคะ
น
สำหรับผู้หญิงที่บอกี่ว่าใกล้รอบเดือนมาทีไรเนี่ยปวดท้องแทบจะต้องทานยาที 2-3 เม็ดทุกทีทาน
ปวดท้องหลายๆคนเป็นคุณ
Varano Blink บอกเลยค่ะว่าจะช่วยฟื้นฟูในเรื่องของสภาพภายในของเราฉะนั้นสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่บอกว่าอยากจะสวยจากภายในสู่ภายนอกวัน
ครับผม
ใช่แล้ว
นี้ Varano Blink นะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆและวันนี้ค่ะมาตอกย้ำนะคะสำหรับแฟนๆรายการ U Shopping TV กับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะที่ให้มากกว่าเดิมนะคะกับโปรโมชั่นปกติค่ะ1กล่องเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
2,480 บาท 1 กล่อง
นี่
20 ซองเพิ่มไปอีก
ค่ะ
2 กล่องอีก 10 ซองปกติราคา 3,720 บาทลดเหลือเพียงแค่
ค่ะ โอ้โห
1,850 บาทเท่านั้นหรือสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ฟังวิทยาของพี่ไก่วรายุทธแล้วนะคะบอกว่าตายแล้วต้องทาแล้วนะคะตัวแม่ของวงการมาพูดขนาด
ค่ะ ถูก
ครับ
นี้
ต้อง
ผม
อยากสั่งเซตใหญ่เลยนะคะสั่งเซต2 เดือนค่ะพี่จอยพี่ไก่และพี่เอิร์ธใจดีแถมเพิ่มให้อีก1กล่องใหญ่นะคะจากปกติราคา 7,440 บาทลดเหลือเพียงแค่ 3,500 บาทคุณผู้ชมสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกราคาพิเศษแบบนี้อีกไม่ได้แล้วนะคะ
โอ้โห ถูกต้อง ถูกต้องค่ะตอนนี้นะคะห้ามช้าเด็ดขาดเลยเพราะว่าพี่จอยบอกว่าเรามีจำนวนจำกัดด้วย
ครับผม
ให้แค่
นะคะรีบโทรมาเลย40 สายเท่านั้น
40 สายแรกเท่านั้นเมื่อเบรกแรกนี้ปาไปกว่า30 สายแล้ว
ถูกต้องเพราะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมต้องรีบยกหูโทรศัพท์และโทรมาเลยค่ะที่
ค่ะ
025415833 ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ 025415833 ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
หรือว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่บอกว่าตอนนี้เตรียมเงินไม่ทันเลยเรารับบัตรเครดิตด้วยนะคะหรือ
อ่า นี่ไง
อืม
สำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่าฟังไม่ทันอยากจะไปดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ของ U Shopping TV ของเราเข้าไปชม
ค่ะ
โอ้นี่
ได้
ถูกต้อง
ฟังขนาดนี้ผมยังอยากโทรเองเลยนะครับเนี่ย
อ่าแป๊บหนึงเดี๋ยวหยิบโทรศัพท์ให้ค่ะ
จริงถูกมากเลยนะราคา
อ๋อเหรอ
จริงๆแล้ว
พิเศษสุดๆเลยอ่ะ
จริงๆคือลดแบบ 50%
พี่เอิร์ธกับพี่จอยอาจจะไม่ทัน
อ๋อเหรอครับผม
นะคะเพราะว่าจากการตอบรับนะคะเมื่อ
ว่า
ถูกต้อง
เทปล่าสุดเนี่ยมันทำให้ U Shopping TV ของเราต้องเรียนเชิญมาอีกรอบหนึ่งเลยนะคะถือได้ว่าเป็นแบรนด์ระดับ high-end ของเราเลย
ถูกต้องเลย คือ feedback ดีมากแล้วขายดีมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องผิว
ครับผม
ค่ะ
สุขภาพคุณก็ดีอย่างที่พี่จอยบอกเลยว่าผิวสวยสุขภาพดี
ใช่
ค่ะ
ใช่
ซองเดียวจบเลย
และยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมนอกจากจะมีพี่เอิร์ธพี่จอยพี่ไก่วรายุทธวันนี้ยังมีผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงไม่ว่าจะเป็นคนในวงการ
ครับผม
ค่ะ
นี่ไง
ครับผม
และก็ผู้ใช้จริงที่รีให้คุณพี่จอยใช่
รีวิวมาใช่ไหม
ใช่
ไหม
เขาก็จะเป็น feedback บอกนะหลายๆคนก็คือแบ่บว่าเนี่ย
feedback ใช
ค่ะ
คือจริงๆเขาน่ารักมากด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
แบบสำหรับคุณลูกค้าหลายๆคนที่เขาบอกว่าเขาเคยแล้วเขาลองอยู่แล้วนะเขาก็จะมาบอกว่าขอบคุณเป็นลักษณะเชิงกลับมา
ค่ะ
ใช่
ขอบคุณบอกว่าทำให้เขาแบบนี้เพราะมี
ว่ามันดียังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
สาววิศวะคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะเป็นวิศวะเขาบอกเขาต้องออกแดดตลอดและที่ผ่านมาเขาไม่เคยรับประทานตัวไหนแล้วไม่เขาบอกเขาเคยแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยทำผลิตมี
ค่ะ อืม บำรุงดูแลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ๋อเคย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ทำให้เขาแบบรู้สึกว่ากระจ่างขึ้นได้ขนาดนี้เขาก็เลยขอบคุณ
นี่ไง
คือ
เรา
เห็นผลชัดเจน
ลูกค้าเราน่ารักมากคือถ่าย before after มาให้เองเลยนะ
อืมน่ารัก
เราคือส่งมา
ว่าแบบว่า
มาก
ลูกใช่เขาบอกว่า
ไม่ได้เราไม่ได้แบบอุ้ยไปขอบางที่คือแบบต้องไปขออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
กินไป2 เดือนนะคะรูขุมขนดีขึ้นริ้วรอยดีขึ้นขาวขึ้นคนทักว่าทำไมเด็กขึ้นสวยขึ้นคือเขาส่งมาให้เราเองเลย
ค่ะ นี่
ว้
คือด้วยความที่เขา
ไงนี่ไง
าว
คือต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราคือ Varano Blink เนี่ยคือเรามาจาก3คนที่รักสุขภาพจริงๆเพราะฉะนั้นเราทานยังไงเราก็อยากจะให้คนที่
ค่ะ อืม
ซื้อไปทานแบบที่เราทานแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เอาชื่อเสียงของเราการันตีว่าคือมันดีเราเลือกมาแล้ว
อื ม
ครับ
ที่จะให้คุณได้รับในสิ่งที่เราเองก็เลือกมาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะสำ หรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอย่าพลาดเลยค่ะ พี่จอยและพี่เอิร์ธพี่ไก่บอกว่าแค่ 40 สายแรกเท่านั้นนะคะโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะแล้ววันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอขอบคุณพี่จอยและพี่เอิร์ธแล้วก็พี่ไก่วรายุทธมากๆเลยที่มามอบสิ่งดีๆให้กับรายการเราอีกครั้ง
ยินดีครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับขอบคุณค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
รับ
แล้วพบกันใหม่นะคะคุณผู้ชมกับสิ่งดีๆจาก U Shopping TV ของเรากับเลือกสิ่งที่ใช่
ค่ะ ชอบสิ่งที่ชัวร์เลือก You Shopping TV
เลือก U Shopping TV วันนี้เราทั้ง 4 คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ